สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกรกฎประจำวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับความมั่นคง เรื่องของอำนาจวาสนานะคะ ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่มือขึ้น ชาวกรกฎมีเกณฑ์หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง หรือเกิดชื่อเสียงนะคะ เป็นที่รู้จัก เป็นที่เลื่อมใสแก่คนรอบข้างนะคะ เรื่องของการงานนะคะ ใครที่ทำธุรกิจการค้าอาชีพค้าขายต่างๆ ช่วงนี้ก็จะสร้างผลกำไรสร้างรายได้ให้มากขึ้น มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ ช่วงนี้เหมาะกับงานค้าขายสำหรับชาวกรกฎนะคะ หรือการติดต่อเรื่องของผลประโยชน์นะคะ การเจรจาความก้าวหน้าโครงการต่างๆนะคะ ก็จะพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ มีเกณฑ์ได้รับความสุขความสำเร็จช่วงนี้นะคะ ถ้าใครเฮงเฮงปังปังนะคะ ก็ควรแบ่งปันให้กับสังคมหรือว่าทำบุญทำทานตามศาสนาด้วยนะคะ เพื่อเป็นการต่อยอดไปอีกนะคะ ช่วงนี้นะคะ ใครที่เป็นลูกจ้างก็มีเกณฑ์ เอ่อ ทำงานเก่ง ทำงานดีเข้าตากรรมการนะคะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ง่าย หรือว่า เอ่อ ได้เป็นที่รักที่ชื่นชมนะคะการเงินอย่างที่กล่าวไปช่วงนี้หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ ค่อยๆคิดบริหารให้ดีนะคะ เงินต่อเงินก็จะทำให้ชาวกรกฎมีเงินเก็บเงินออมมากขึ้น สุขภาพนะคะ ช่วงนี้เกี่ยวกับความคิดความเครียด เรื่องของการงานการเงินนะคะ จะต้องปล่อยวางพักผ่อนให้เพียงพอคนโสดนะคะ สัปดาห์นี้บางคนอาจจะมัวทำงานนะคะ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาคิดเรื่องรักมากนักนะคะ ถ้าพบรักก็เหมาะกับคนที่ช่วยเสริมฐานะนะคะ ยกฐานะให้ดีขึ้น ท่านที่มีคู่แล้วนะคะ สัปดาห์นี้ก็เช่นกัน เป็นช่วงที่ต้องแบ่งเวลาให้กันนะคะ ต่างฝ่ายอาจจะยุ่งๆเรื่องของการงานการเงินอยู่นะคะ ทำให้ เรื่องของครอบครัวอาจจะไม่หวือหวามากนักนะคะ ช่วงนี้ก็ถือว่าเหมาะกับการสร้างความมั่นคง ปรึกษากันเรื่องอาชีพการงานให้เป็นปึกแผ่นมากขึ้นในสัปดาห์นี้ค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ